ชมอีกองค์ไงแต่ว่ามันอยู่คนละกล่อง
นี่ mini heart ดีกว่า อืม
อาจารย์แล้วทำอย่างเงี้ยแล้วพวกผมจะไปหากันตรงไหนเนี่ย ไปอยู่กับอาจารย์หมดแล้วจะไปหากันตรงไหนเนี่ยหมดแล้วมั้งเนี่ย อาจารย์ทุกวันนี้ยังมีหลงเหลือไหมครับในในตลาดเนี่ย ตามบ้านเนี่ยยังมีไหมอาจารย์คิดว่ายังมีไหมครับ
ก็น่าจะมีนะ เพราะว่าอย่างคนที่เขาสะสมเก็บเนี่ย
มีนะเพิ่งกลับมาแน่ๆแล้ว
เขาก็หวงแหนก็เก็บไว้
ไม่ลองถามดูเลย
แต่ในในท้องตลาดไม่น่ามีหรอก
ไหนจะ
ในท้องตลาดนี่ไม่มีแน่ดู
รู้
ไม่มี
ดูทรงแล้ว
ไม่มีฮะ
ไม่เห็น
ไม่น่ามี
ไม่มี
ไม่เห็นเลยนะ
เพราะว่าผมก็ยังไม่เคย
แต่ตามบ้านนี่ แต่ตามบ้านนี่อาจารย์ยืนยันว่ายังไงก็ต้องมีแน่
สามสิบปีมา ผมยังไม่เคยเห็นเลย เห็นแต่ในหนังสือ
เห็นแต่ในหนังสือครับใช่ใช่
อืมครับ แต่ว่าตามบ้านนี่อาจารย์ยืนยันว่ายังไง